สวัสดีค่ะร้านเจ้โหดการเกษตรค่ะวันนี้เรามานำเสนอแม่แรงอัดย้ำสายขนาดหกตันนะคะตัวใหม่ที่เจ๊นำสรรหามาขายให้กับชุดถังรุ่นโบราณนะคะตัวนี้จะห้าตันเราจะมาลองอัดย้ำสายพ่นยาเกษตรตัวนี้ห้าชั้นนะคะสายเส้นเดียวกันไหมจะได้ทดสอบอ่าเข้าไปเข้าไปในเฟรมสิอ่าตัวนี้นะคะสายพ่นยาเกษตร หนาห้าชั้นนะคะสายเส้นเดียวกันปอกเหล็กชุบนะคะเหล็กชุบข้อต่อเราจะใช้งานนี้เราจะใช้เป็นตัวเมียทั้งสองด้านนะคะเพราะว่าจะเอาไปใช้กับที่กวนน้ำยาอ่าตัวเมียทั้งสองด้านนะแล้วเราก็จะใช้เครื่องอัดย้ำสายตัวตัวถังนี่นะคะทรงถังกลมมันจะเป็นแม่แรงห้าตันตัวนี้จะชุดละ เก้าพันห้าร้อย แล้วก็เครื่องอัดย้ำสายตัวสูงตัวใหญ่นะคะตัวนี้จะเป็นแม่แรงหกตันอ่าอ่ะเริ่มอัดย้ำสายได้เลยอ่าตัวนี้จะเป็นข้อต่อผู้เมียแต่เราจะใช้เมียทั้งสองด้านนะคะเพราะว่างานเราจะเอาไปใช้กับตัวกวนน้ำยาเข้าตัวปั๊มเป็นตัวเมียแล้วก็เข้าตัวกวนน้ำยาก็เป็นตัวเมียอ่าเราอัดให้ดูชัดๆสายพ่นยาฝั่งเดียวกันนะคะว่ากีบออกมาความแน่นย้ำออกมามันจะได้เหมือนกันไหม มีที่ร้านเจ๊โหดที่เดียวค่ะที่อัดย้ำสายแม่แรงใหญ่ไซส์นี้นะคะตัวห้าตัน จะเป็นทรงถังโบราณห้าตัน เก้าพันห้าร้อย ตัวใหม่ที่เจ๊นำเข้ามาตัวนี้จะเป็นแม่แรงหกตันทรงสูงจะอัดได้หลากหลาย สายเบอร์มากกว่านี่เขาอัดย้ำสายให้แล้วนะคะจะเข้าไปดู เนี่ยค่ะกีบของ ตัวถังห้าตันนะคะแม่แรงห้าตันเอาวางลงสิจ๊ะอ่านี่นะคะ จะมีทั้งหมดแปดฟันเหมือนกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดฟันกีบการย้ำเขาแน่นแต่มีฟัน อ่าสองร่องอ่านับนี้นะคะสังเกตนะคะหนึ่ง สองอ่าสองชั้นแล้วกันฟันแปดฟันสองชั้นอ่าเหมือนฟันคนเลยบนกลางบนกลางกลางล่างนะคะตัวนี้แม่แรงห้าตันอ่า ห้าตัน ทรงถังกลมห้าตัน เก้าพันห้าร้อย อ่าสายเส้นเดียวกันนะยกโชว์หน่อย นี่เส้นเดียวกันยกชูอ่าอ่าหกตันนะเขาเนี้ยวาง ตัวนี้แม่แรงหกตันนะคะ กีบของเขาแปดเหมือนกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอ่าส่วนตัวกีบของเขาเนี่ย จะมีฟันสามชั้น แป๊บหนึ่งนะซูมให้ หนึ่ง สอง สาม สามชั้นเห็นไหมอ่า สามชั้นสี่ไหมวะเนี่ยข้างๆนี้ด้วยเนาะอ่าปอกมันสั้นไปถ้า ถ้าปอกยาวกว่านี้จะได้สี่นะคะอันนี้ปอกมันสั้นก็ได้หนึ่ง สอง สามชั้นนะคะ อ๋ออันนี้ กีบเขามันได้สี่ใช่ไหม ที่จริงอ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่อ่าตัวนี้หกตันนะคะจะอยู่ที่เอามาเทียบกันดิอ่า จะอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย ราคาถูกกว่าตัวถังนะคะเห็นไหมอันนี้ห้าตันจะอยู่แค่ฟันกรามฟันล่าง บนกับล่างสองร่อง ตัวนี้ได้ต้องสามร่องนะคะหนึ่งสองสามอ่ะจบไปสายพ่นยาเกษตร ทั่วไปอันนี้ปอกเหล็กชุบนะคะ อ่ากองไว้ต่อไปเราจะลองทดสอบย้ำสายพ่นยาเกษตรห้าชั้นแต่เป็นปอกสแตนเลสนี่นะคะปอกสแตนเลสนี่ปอกสแตนเลสร้านเรามีขายนะคะลูกค้าอยากได้ไซส์ไหนใหญ่จนถึงหนึ่งนิ้วนู่นแล้วอ่ามีนะคะตัวนี้จะเป็นสายเกษตรนะคะเอาใส่เลย คู่นี้จะย้ำอะไรผู้เมีย
อ่าเมียเมียเหมือนกันครับ
ตัวเมียกับตัวเมียเหมือนกันนะคะฝั่งทางช่างเขียวก็เป็นตัวเมียเหมือนกันอ่าปอกสแตนเลสวิธีการใส่ใส่ปอกเข้าไปให้สุดให้ลึกแล้วใส่ข้อต่อผู้เมียอย่างนี้แล้วก็เอาตัวนี้เอาลองสาธิตวิธีการกดลงให้ลูกค้าดูดิอ่าแล้วก็ดันกดอย่างเงี้ยเข้าไปให้ลึกแล้วเราค่อยปอกไอ้ถอดข้อต่อ
ให้มันหมุนให้หมุนได้แบบนี้นะครับเวลาใช้งานจะได้
อ่า หมุนได้จริงอ่าแล้วก็ค่อยถอดข้อต่อแล้วก็เอาไปอัดย้ำเอามาโชว์คู่กันหน่อยสิเขียวสายเส้นเดียวกันนะคะเนี่ยงานนี้จะใช้ตัวเมียกับตัวเมียนะคะอ่าอัดเลย
ฟรีได้ อ่าแล้วก็ออก
เครื่องอัดย้ำสายตัวถังกลมขวามือนะคะ ห้าตันราคา เก้าพันห้าร้อย ปีนี้นะคะดูวันเวลาด้วยดูปีด้วยลูกค้าไปดูวิดีโอเก่าแล้วเอามาเล่าว่าราคาทำไมแค่ แปดพันเก้าร้อย มันไม่ใช่นะคะราคามันขึ้นแล้วก็ขึ้นตาม น้ำนะคะ อ่าตัว อัดอ่าตัวเครื่องอัดย้ำสายห้าตันทรงกลม อ่าจะ เก้าพันห้าร้อย อัดย้ำสายก็จะได้ไวกว่าเขานิดนึงเพราะว่ากีบปากมันแคบนะคะอ่าเนี่ยค่ะ ก็สามารถอัดปอกสแตนเลสได้ไม่ยากนะคะนี่ได้เหมือนกันเข้าลึกได้เหมือนกันอ่าตัวนี้นะคะแต่ได้แค่ฟันกรามบนกรามล่างนี่ฟันร่องได้สองร่องเหมือนเดิมอ่าส่วนแม่แรงหกตันนะคะปอกสแตนเลสสบายบืออยู่แล้วเจ๊เน้นสินค้าดีเอามาขาย อ่าตัวนี้นะคะจะได้หนึ่งสองสามสี่เลยเห็นไหม อ่า เนี่ย หนึ่งสองสามสี่เนี่ยปอกพอสแตนเลสปอกมันยาวปุ๊บได้สี่ฟันสี่ร่องเลยหนึ่งสองสามสี่นะคะอ่าย้ำสแตนเลสได้เหมือนกันเอาทำไมเหมือนฟันมันจะเข้าไปลึก ไม่เท่ากับตัวห้าตันนะคะห้าตันลึกกว่าใช่ไหมแต่ดูความความเป็นสายยางเขาเห็นไหมเนี่ยความหนาของสายยาง ไหนปะไอเวอร์เนียอยู่ไหนปะ เทียบเห็นไหมเนื้อสายยางอะค่ะ มันบุ๋มลงไปเนี่ยเห็นไหมอ่าถ้าใครเรียงช่างมาเนี่ยเห็นไหมมันจะเห็นความ หนาของสายยางลึกลงไป อ่า ส่วนตัวห้าตันเนี่ย อ่า ห้าตันเนี่ยแสงไฟค่ะ เนี่ยมันก็ลึก ลึกหนาจากสายยางเนี่ยก็พอกันนะคะลึกกว่าลึกกว่า ต้องพูดความเป็นจริงอ่าตัวนี้ปอกสแตนเลสนะคะอัดย้ำได้ปกติ ทั้งสองตัวแม่แรงทั้งห้าตันแล้วก็หกตันอ่ะจบภารกิจ ต่อไป ตัวแม่แรงห้าตันเนี่ยมันจะอัดได้เฉพาะสายพ่นยาเกษตรปอกเหล็กชุบเหล็กทองเหลืองหรือว่าปอกสแตนเลสได้ อ่ะแต่ถ้าปอกใหญ่ๆเช่นสายหนึ่งนิ้วอ่ะลองโชว์หนึ่งนิ้ว
ขนาด
อ่ะขนาดข้างสายนะคะ หนึ่งนิ้ว ตัวนี้รูในจะยี่สิบห้า รอบนอกจะสามสิบสองมิลอ่ะลองใส่เครื่องห้าตันสิ เข้าไม่ได้นะคะ นี่เข้าไม่ได้ละเพราะว่าสายเครื่องห้าตันเนี่ยจะอัดได้เฉพาะสายพ่นยาเกษตรทั่วไปอ่ะตัวนี้จบไปแล้วนะคะอัดไม่ได้สายใหญ่
ลูกค้า ลูกค้าถามมาครับเจ๊อันไหนอัดสายแอร์ได้บ้างครับขนาดเล็กๆต้นไฟ
สายแอร์ต้องเป็นตัว หกตันนะคะถ้าห้าตันอัดได้แต่มันก็ต้องไปติดตรงปอกถึงมันจะรูเล็กๆใหญ่กว่าปอกสแตนเลสแต่เข้าไม่ได้เพราะว่าปีกไหนว่าเขาเรียกปีกปีกแบบนี้ค่ะมันจะอัดไม่ได้เดี๋ยวเราจะลองอัดย้ำสายให้ดูว่าวิธีการอัดย้ำปีกเป็นยังไงอะมาช่วยกันห้าตันจบไปแล้วนะคะเพราะว่าอัด สายแอร์สายไฮดรอลิกสายอย่างอื่นไม่ได้อ่ะ เทคนิคการอัดย้ำสาย แอร์ นี่ค่ะ สาย
สายดูด
สายดูดอ่าใหญ่ๆขดลวด อ่าเขาเขาก็จะเอาสายนะคะตัดตามมาตรฐานยัดเข้าด้านล่างขึ้นมาเนี่ยค่ะที่มันต่างแล้วก็ค่อยเอาข้อต่ออย่างนี้นะคะเข้าไปใส่
วิธีการ
อ่าแล้วก็อัดได้เลย ซึ่งตัวเครื่องที่เขาทำมาแบบนี้มันจะอัดได้หลากหลายรูปแบบมากกว่าตัวถังห้าตันถ้าห้าตันก็คือใส่ได้แต่ด้านบนอ่า ส่วนตัวแม่แรงหกตันที่เจ๊นำเข้ามาเองเนี่ยตัวนี้จะดีกว่าอัดได้ หลากหลายรูปแบบปลอกสแตนเลสใหญ่ๆเราก็มีนะคะเนี่ยเห็นไหมอันนี้ไซส์สามสิบสองนะคะสามสิบสองมิลอ่าพออัดย้ำสายเสร็จปุ๊บเราก็ดึง ขึ้นมาด้านบน
เวลา จะไปไป
อ่าดึงเลยค่ะ เนี่ยค่ะพออัดย้ำเสร็จนะคะ นี่ อ่า ฟันเขาก็จะสวย แล้วก็ได้ปลอกสแตนเลสมันสั้นไปหน่อยนะคะได้สามอ่าสามแถวฟันได้สามแถวอ่าดึงวิธีการดึงใช้งานเสร็จแล้วก็ดึงออกมาแบบนี้นะคะเพราะว่ามันจะติด ข้อต่อเงี่ยงข้อต่อด้านข้างนะคะอ่า ถ้าใครใช้สายสิบเมตรก็ตายดึง จนถึงพรุ่งนี้อ่ะนี่นะคะสายตัวนี้น่าจะสองเมตรไหมอ่า
สามเมตร
สามเมตร อ่ายกเครื่องไปข้างหลังเอา ตัวนี้อัดย้ำสาย สามสิบสองมิลนะคะอัดได้แน่นอนย้ำให้ดูแล้ว นี่ฟันสวยนะคะอัดเข้าแน่นดูสาย ลดลงไปเยอะเลยค่ะเนี่ยเห็นไหมอ่าลดลงไปเหมือนกับตกเหวเลยค่ะอัดได้ชัวร์นะคะแต่ตัวถังห้าตันอัดไม่ได้ตัวถังกลมห้าตัน ถ้าจะอัดสายหลากหลายซื้อทีเดียวคุ้มเล่นหกตันรุ่นใหม่ของร้านเจ๊โหดจัดจำหน่ายจะดีกว่าค่ะ
อัดเล็กสุดกี่มิลครับตัวหกตัน
ฟันตัวหกตันตันเล็กสุดนะคะตอนนี้ช่างเขาทำให้แล้วนะคะ ถ้าซื้อจากร้านเราย้ำเล็กสุดได้สิบมิลสิบจุดเท่าไหร่วะสิบจุดสิบ
นะเดี๋ยววัดให้ดูเลย
สี่เดิมๆจากโรงงานมา จะได้อยู่ประมาณสิบสี่มิลสิบห้ามิล แต่ตอนนี้ช่างเขาดัดแปลงทำเสริมเพิ่มให้แล้ว สำหรับลูกค้าที่ต้องการไปอัดย้ำสายเล็กๆเล็กกว่าสายยางเกษตรสองหุนอ่ะตอนนี้เล็กสุดนะคะ จับเอียงมาสิเขียวจับเอียงมา เอียงฟืบมาเลยอ่า นั่นแหละ อ่า เล็กสุดสิบเอ็ดมิลนะคะ นี่ เล็กสุดเล็กสุดสิบเอ็ดมิลนะคะอ่ะ คลายสายสิ เราลองคลาย แล้วก็ อ้าปากใหญ่นะคะของเครื่องอัดย้ำสายนี่วัดท่อ พี วี ซี เลยหนึ่งนิ้วสามสิบสองมิลนะคะ อ่าสามสิบสองมิล รอบนอก ไม่เกิน สามสิบสี่จุดแปด นะคะ สามสิบสี่จุดแปด มิลเข้าได้ชัวร์ไม่มั่วนิ่มนะคะโอเค ถ้าปอกใหญ่กว่านี้ก็อัดไม่ได้นะคะ โอเคจบค่ะดึง
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ร้านเจ้โหดการเกษตร จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอทางการเกษตรใหม่ๆ